ครับ หัวข้อถัดมานะครับ เป็นหัวข้อการแก้ไขรหัสผ่านนะครับ หัวข้อนี้มีไม่เยอะ นะครับ จุดประสงค์ของเราคือเมื่อตอนที่เราเข้าไปในระบบแล้วเนี่ย เราจะมีรหัสผ่านของเราเป็นมาตรฐานตัวหนึ่งก่อนนะครับ โดยมากเนี่ยตัวระบบจะ provide ให้นะครับ คราวนี้เราต้องการจะเข้าไปแก้ไขรหัสของเรานะครับ วิธีการคือเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลบริษัทนะครับ เลือกข้อมูลผู้ใช้งาน เลือกสิทธิการใช้งานนะครับ เลือกแก้ไขรหัสผ่านนะฮะตัวหน้าจอเนี่ยจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ขึ้นมาให้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเลือกที่ user นะครับ แล้วก็กดปากกาเข้าไปนะครับ เราเลือกรหัสผ่านนะฮะ รหัสผ่านเดิมคืออะไรนะครับ รหัสผ่านใหม่คืออะไร และก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ กดบันทึกเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย ระบบก็จะทำการ record ตัวรหัสผ่านใหม่ของเราเข้าไปให้นะครับ